ไหนขอดูหน่อยราคาคุยเปล่า
นี่น้องส้มโอ
โอ้โห
คนต่อไปน้องแตงโม สองคนนี้จะจัดให้พี่หัดคืนนี้เลย
โอ้โหแตงโมแตงโม
ให้ดูอีกรูปให้ดูอีกรูปหนึ่งนี่รูปนี้เจ็ดเจ็ด
โอ้โห อยากได้อยากได้อยากได้
ปอกเปลือกกินจังเลยอ่ะ
ไม่ได้ของพี่หัดค่ะ
ขอกินได้ไหมขอกิน
ไม่ได้
อะไรวะ
เอ้าพี่หัดมาพอดีเลย เฮ้ยทำไมทำหน้าเป็นตูดลิงชิมแปนซีเลยอ่ะ
เคยไปยกหางมันดูหรือไงนะ
สองหน
ทำไมต้องสอง บ้าเหรอ เฮ้ย คนยิ่งมีเรื่องกุ้มใจอยู่ด้วยเนี่ย
อ้าวพี่หัดไม่สบายใจเรื่องอะไรอ่ะจะได้ไปแก้ผ้า
แก้กรรม
แก้กรรมขอโทษพูดผิดจะได้ไปแก้กรรมกับสาวทั้งสองคนเลย
อืมนี่พี่หัด ผมว่าลองดูสินค้าก่อนไหมเพราะว่าพี่นัทเนี่ยเขาเอารูปน้องๆอ่ะที่จะให้พี่ไปแก้กรรมกับคืนนี้รับรองว่า จ้าบเลยพี่
อ่าดูก่อนดูก่อน
ลองดูก่อนลองดู
เดี๋ยวพาไปแก้ผ้าเฮ้แก้กรรมเฮ้ ลองลองซ้อมดูเผื่อพูดผิดไง
ไหนไปดูสิ
ดูเออนี่ได้พาไปแก้ผ้าแก้กรรม
เอาเอารูปแกมาให้ดูทำไมเนี่ย
ให้ดูไงว่าฉันแต่งผู้หญิงก็สวย
โอ้โหแต่ละดูนี่ของจริงอยู่นี่นี่เห็นไหมอ่ะให้ดูให้ดู
เป็นไง
เอาเดี๋ยวช่วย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 
โอ้โห นี่สายตา
แหมเอ้ยแหม ฝันดีเลยน้องเอ้ย
ยาวมาก
ถามคำเดียวชอบไหม
ชอบจ้า ชอบมากเลยจ้า
ถ้าชอบเดี๋ยวจัดให้ ให้ดูรูปนี้รูปพิเศษ แวบ
โอ้โห ไอ้ชลกะ
พี่จะไปแล้วเหรอ
คือเขานัดกับพวกไอ้นัทมันไว้อะ
อุ้ย แต่งตัวซะหล่อเชียว
<laughs> ก็คนมันหล่อแต่งยังไงมันก็หล่ออยู่แล้วใช่ไหมตัวเอง เป็ดจ๋า อย่างงอนเลยนะ ก็ตัวเองเป็นคนขอให้เขาไปแก้กรรมด้วยวิธีแบบนี้เองนะ
ฉันรู้แล้วนะพี่ไม่ต้องมาพูดย้ำหรอก แล้ว พี่เตรียมเตรียมเครื่องมือป้องกันตัวไปหรือยัง
เตรียมไปแล้วจ้ะไม่ต้องเป็นห่วงนะ
งั้น พี่ไปเถอะ รีบไปรีบกลับนะฉันจะรอพี่อยู่นะ
นี่ เป็ดจ๋าตัวเองไม่ต้องรอเขานะตัวเองขึ้นไปนอนก่อนแล้วกัน นะ เออ เขาเขาไปก่อนนะ
พี่หัด
มีอะไรตัวเอง
พี่รู้ใช่ไหมว่าที่ฉันยอมให้พี่ทำแบบเนี้ย เพราะฉันรักพี่นะ
เขารู้ว่าตัวเอง เขาก็รักตัวเองเหมือนกันนะ
ฉันจะบอกพี่แค่นี้แหละ พี่หัดไปเถอะ ไปเถอะพี่พี่ไปเถอะ
เข้ามาแล้ว เป็นไงพี่ พร้อมจะไปแก้กรรมหรือยัง เอ้ย
เออคือว่าฉัน
โอ้ยพี่ไม่ต้องมาคงมาคืออะไรเลย รีบไปกันเถอะ นี่น้องแตงโมน้องส้มโอรออยู่ ฉันอยากจะเห็นหน้าใจจะขาด
อยากจะบอกว่าเธอสองคนนี้ขาวจั๊วหน้าเจี๊ยะหน้าตาจิ้มลิ้มหน้าผาก
เร็วเร็วเร็ว
ใช่ จะไปก็รีบไป ไปกับเราแล้วสบาย เดี๋ยวเราพาไปกินตับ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 
แล้วก็ทิ้งตู้ก่อน แต่ความจริงมันเป็นของเขานะ
สองคนเนี่ยมันไม่เกี่ยว
ไปช่วยกัน
พี่นัทอย่าพี่นัทอย่า
อะไรเนี่ย
เอาเฮ้ย
พี่อาจ โอ้โหนี่พี่อาจจะไปแก้กรรมพวกนี้จริงเหรอครับ
โอ้โห นี่จะไปส่งพี่หัดไปเมืองนอกเหรอครับ มากันทั้งหมู่บ้านเลยเนี่ยฮะ
ไม่สงสารเจ๊เป็ดเหรอ
เจ๊เป็ดเขารักพี่หัดมากนะเขาถึงยอมให้พี่หัดทำแบบนี้ไงเล่า
ถ้าพี่หัดต้องแก้กรรมแล้วทำให้คนที่พี่หัดรักเสียใจเนี่ยผมว่าพี่หัดจะทำเลยเชื่อผม
พี่หัดอย่าชักช้าพี่นะน้องแตงโมน้องส้มโอเขารออยู่นะพี่แตงโมแตงโมแตงโม
แดงแป๊ดแดงแป๊ด
เฮ้ยหยุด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 เลยขอร้องเลย นี่อย่าพูดให้ฉันเครียดได้ไหมพวกแกเนี่ย
ตกลงจะเอาไงเนี่ย ถ้าไม่ไปจะได้โทรไปยกเลิกเขาซะ เอาไง
ยังไง
ไม่ไปแล้วนะ
ฉันขอน้องแตงโม
ผมขอน้องส้มโอ
ขอแอบดู
เฮ้ย
ไม่ต้องลงทุน
แยกห้อง
อุ้ยมาทำอะไรกันน่ะเยอะแยะเลย
เป็ดจ๋า
จ๋า
คือเขาไม่ไปแก้กรรมอะไรบ้าๆอีกแล้วแหละ
พี่หัด
คือ เขาไม่อยากทำให้ตัวเองเสียใจฮะ เขารักตัวเองนะ
พี่หัดอ่ะ ดีแล้วล่ะพี่หัดกับเจ๊เป็ดถ้าจะเชื่ออะไรก็เชื่ออย่างมีสติแล้วก็มีเหตุผลนะ
ใช่ครับถ้าความเชื่ออันนั้นเนี่ยไม่มีเหตุมีผลผิดศีลธรรมและทำให้ความรักเราแย่ลงผมว่าอย่าไปเชื่อมันเลยดีกว่า
ฉันเข้าใจแล้วล่ะ เป็ดจ๋า
ขา
ขึ้นห้อง เราไปแก้ผ้า
เฮ้ย
แก้กรรม
บ้า
ไปไม่ไปอ่ะ
ไป
ฮะแตงโมยังไงเมื่อกี้
แตงโมแตงโม
แตงโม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 โตบ้างไหมแล้วแล้วถูกอกถูกใจ แตงโมแตงโมแตงโม แตง
ไปที่เดิมไปไป
ไปไหนเน่าไป
เออ
ใช่นะสิพี่พอโซ่เนี่ยนะเขาเล่าให้ผมฟังอะว่าพี่อะอยากจัดแต่ง
ลมบดจอยลมบดจอยโอ้ยดูที่ทำไม
เอาเพลงดังมาสมพันยักษ์เลยเนี่ย
สามสอง
พี่ขอต้นข้าวแต่งงาน
เป็นไง
โอ้โห นี่แกเอารูปแกมาให้ดูฉันไหม
แกเอารูปของแกไว้ฉันดูทำไม อะไรอ่ะ
พูดอะไรไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่องกูเองกูยังฟังไม่รู้เรื่องเลย
ลมเพ อย่าหาว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลยนะ แล้วต้นข้าว
เราไม่เราไม่แต่เราไม่ตั้งใจ
เป็นไงเดี๋ยวเดี๋ยวนี่สายตายาวขนาดนี้มองเห็นเชียงใหม่ไหมเนี่ย
เห็น
บ้าเลย นี่ตาคนตาไปเนี่ยฮะ
จะบ้ายาวแบบนี้เอ้าเห็นแม่ซ้ายอ่ะ
ไม่มีผู้ชายคนไหนขอแต่งแล้วล่ะจะบอกให้นะ เนี่ยเป๊ะเป๊ะ
แล้วเขาแต่งกันแล้ว
ไม่เป็นไร
ร้านส้มตำอ่ะ
เราเพื่อญาติๆรู้จักกันช่วยกัน
เฮฮาหน้าซอย